โอเค วันนี้นะครับเราจะมากินเมี่ยงปลานิลนะครับ ตอนแรกเราจะเป็นเมี่ยงปลาช่อน แต่ว่าปลาช่อนมันดับอนาถไปแล้วนะครับ มันก็เลยต้องเปลี่ยนเป็นปลานิลอันนี้ตัวใหญ่มากโลหกขีดร้อยยี่สิบแปดบาท แล้วก็น้ำจิ้มถ้วยใหญ่นะครับ น้ำจิ้มถั่ว น้ำพริกสด เดี๋ยวเราจะมาชิมให้ดูนะครับ แล้ววันนี้เราก็ได้ขนมจีนแล้วก็เส้นหมี่ด้วย อันนี้ผักสลัดเอ่อมัดละสิบบาทจากตลาดสดท่าตูมนะครับ แล้วก็ผักชี
บอกปากว่านไว้
เราชอบกินกับขนมจีน
ไปหาซื้อน้ำแข็งซื้อของกิน
ไปซื้อน้ำแข็งมาอยู่ มันไปกับพิวนะ
จากว่าไปในกันหนู
ไปผู้เดียวเนาะ
อ่ะอ่ะ
โอเค
อืม
นี่นะครับน้ำจิ้มถั่ว
ผสมก็จะซ้อนนะมันซ้อนซ้อนนี่ก็ได้ผสม
คำใหญ่มาก อ๋อ <laughs> เงาก่อนอืม อืม <coughs>
ผสมนี่ซ้อนก็ได้ซ้อนยัง
อืม สำลักเลย
ได้อยู่ดิ
อืม
ก็จะผักชียังมีผักชีเลยผสมมีผักชีมีหอม
โอเค เดี๋ยวไปกินแล้วนะครับ